สวัสดีครับบอย Camera Cafe ครับวันนี้ผมมีกล้องที่เป็นงาน service เนี่ยเข้ามาพร้อมๆกัน 2 ตัวเลย เป็นรุ่นที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันก็คือเป็น Canonet QL 19 นะครับ เป็น Rangefinder นี่เห็นไหมอันนี้คือ Gen 1 เป็นตัวแรกสุดเลยก็ออกมา เป็นรุ่นแรกเนี่ยอะไรอะไรมันก็ นะยุคแรกๆมันก็ นะจะใหญ่โตเทอะทะหนักน้ำหนักเยอะนะแล้วก็การใช้งานมันก็ยัง มีหลายๆจุดที่รุ่นใหม่มันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย Canonet QL 19 รุ่นที่ 1 เนี่ยนะฮะ ก็เขาจะใช้เลนส์ระยะ 45 มิลนะ ให้ f กว้างสุดที่ 1.9 นะฮะ แล้วก็เขาจะเป็นกล้องถ้าเราใส่ถ่านแล้ววัดแสงทำงานนะครับ เขาจะเป็นกล้องระบบ Shutter Priority ก็คือว่าเราจะเป็นคนคุม Shutter Speed ด้วยตัวเราเองนะครับ แล้วเมื่อปรับโหมดให้เป็นออโต้เนี่ย กล้องเขาจะเลือกรูรับแสงให้อัตโนมัติตามสภาพแสงและการตั้ง ISO ของเราเลยครับ เนี่ยมันก็น้ำหนักมันจะสูงนิดนึงนะ แล้วมันแน่นอนมันจะมีกล้องในยุคนั้นเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องการที่จะให้ผู้ใช้ได้ภาพที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าค่ากล้องมันไม่โอเคเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ในร่มนะแล้วก็ใช้ speed 500 เนี่ย กล้องเขาล็อกเลยเขารู้ว่าเปิดที่ 1.9 แล้วอ่ะก็ยังลั่นชัตเตอร์ไม่ได้ภาพมันจะ under นะครับนี่พอปรับไป 250 ปุ๊บใช้ได้แล้ว ซึ่งในช่องมองก็มีเข็มยืนยันเหมือนกันว่าเนี่ยที่ 250 เขาจะให้ f กว้างสุด 1.9 ให้นะฮะ แต่ถ้า 500 เนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันตกโซนมันก็จะล็อกนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีการล็อกชัตเตอร์ทางฝั่ง over ด้วยนะครับ ก็คือว่าถ้าสภาพแสงสูงมากๆ แต่เราใช้ shutter speed ต่ำเกินไปเนี่ยกล้องเขาจะล็อกเหมือนกันนะกดไม่ลงครับไม่กี่ปีถัดมาเขาก็จะออกเป็นตัว QL19 Canonet QL19 ที่ลดขนาด body ลงมา แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตาให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ใช้งานง่ายขึ้น โหมดก็มีการปรับได้ง่ายขึ้นนะฮะ โดยที่ระยะเลนส์ปรากฏว่าเขายังใช้ 45 มิลเหมือนเดิมนะ แล้วก็ f 1.9 ตามชื่อรหัสเขาอยู่แล้วนะครับ QL19 ตอนนี้ตัวนี้เองเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Gen 3 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของซีรีส์ QL19 เลย เพราะว่า เนี่ยสังเกตเขาจะมีสัญลักษณ์ G3 สีแดงๆ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งออปชันที่เขาเพิ่มขึ้นมามันจะมีเรื่องของการเช็คแบต แต่ว่าเช็คแบตของตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกับเช็คแบตของ QL17 G3 นะครับ QL17 G3 เนี่ยมันจะเป็นกดปุ๊บมันจะมีไฟหลอดไฟสว่างตรงนี้เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมองในช่องมองนะฮะ พอกดปุ่มเช็คแบตปุ๊บเนี่ยเข็มเขาจะตีถ้าวัดแสงทำงานแล้วก็ถ่านมีไฟดีนะครับ เข็มก็จะตีขึ้นมาชี้มันจะมีโซนเขียวเล็กๆแถวๆ f 5.6 นะฮะ เพื่อบอกว่าตอนนี้สถานะแบตเนี่ยพร้อมใช้งานนะฮะมันก็ จะต้องใช้ตามองเข้าไปนิดนึงไม่เหมือนกับ 17 ที่มันจะหรูหราว่าเป็นเม็ดไฟขึ้นมาครับ ก็จะมาขอรีวิวการใช้งานเป็นตัว G3 ดีกว่านะครับ เพราะว่าเอาจริงถ้าใครกำลังมองหากล้อง Rangefinder Lens ดีๆนะฮะสเปคดีๆเนี่ยก็แนะนำมารุ่นนี้เลยดีกว่านะครับราคาต่างกันก็เพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ว่าได้ความสะดวกสบายนะน้ำหนักเบาขนาดเล็กแล้วก็ออปชันมันน่าใช้งานกว่านะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยมาดูเรื่องถ่านกันนะฮะ ก็มันก็จะเหมือน QL17 G3 เนาะว่าเขาจะใช้ถ่าน 1.35 ถ่านประหลอดนะครับแต่ว่าเราก็ adapt เอา Alkaline LR44 ใส่ก็ได้นะ ปึ๊บ เขาจะมีแถบพลาสติกเนี่ยให้เราดึงถ่านออกมาได้ง่ายๆนี้ นะฮะ ตอนนี้ในเซเว่นในอะไรก็มีขายนะถ่าน Alkaline LR44 1.5 โวลต์นะครับถือว่าใช้งานทดแทนได้อย่างตัวนี้มันเป็น Silver Oxide 357 แต่ในเซเว่นน่ะก็จะมี ยี่ห้อ Panasonic นะฮะแผง2ก้อนราคาประมาณ45 บาท เราจะใส่ให้ทิศบวกขั้วบวกของถ่านเนี่ยหันไปทางหน้าเลนส์นะครับกดลงไป ปุ๊บนะฮะแล้วตัวกล้องเองเราก็จะมานี่ปรับวงแหวนมาที่ A Auto แต่ว่าถ้าเราอยากจะเช็คแบตตัวนี้นะครับเราต้องบิดออกจาก Auto ก่อน นะ แล้วก็เนี่ยเราจะกดเช็คตรงนี้โดยมองเข้าไปข้างในนะฮะปั๊บ ฮะเห็นแถบนะเห็นแถบสีเขียวทางขวานะพอผมกดเช็คแบตปุ๊บ นะฮะเนี่ยเข็มเขาจะตีลงมาฮะ ชัดไหม นี่เข็มจะมาชี้โซนสีเขียวบอกสถานะว่าถ่านพร้อมใช้งานครับ แล้วเราก็ดูช่องมองต่อกันเลยแล้วกันเนาะเขาก็จะมี frame line นะครับซึ่ง frame line เองเนี่ยเขาจะขยับชดเชย parallax ตามระยะการโฟกัสด้วยนะเนี่ยพอผมเลื่อนวงแหวนโฟกัสเนี่ยเขาก็จะขยับขึ้นขยับลงส่วนตรงกลางเราก็จะเห็นแถบภาพซ้อนนะ range finder เราอยากให้อะไรชัดเราก็เอาแถบสีเหลืองตรงกลางเนี่ยไปทาบกับวัตถุที่เราสนใจที่สุดนะครับแล้วก็ปรับโฟกัสจนกว่าภาพซ้อนเขาจะสนิทแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาโฟกัสใกล้สุดได้ 85 เซนเพราะฉะนั้นวัตถุที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะ โฟกัสใกล้เกินไปถ่ายไม่ได้ฮะ ด้านขวาก็จะเป็นสเกลนะครับเป็นสเกลค่ารูรับแสง โดยถ้าผมบิดมาที่โหมด auto นะ ปึ๊บวงแหวน A ส่วน shutter speed อยู่ข้างหน้านี้นะฮะ ISO คือวงแหวนคือช่องเล็กๆตัวนี้นะฮะเราจะปรับ ASA หรือ ISO ของฟิล์มที่เราใส่ด้วยเดือยตรงนี้นะฮะ กดลงไปแล้วก็โยกโยกไปโยกมา ปึ๊บ โดยกดแล้วก็โยกนะฮะ อาจจะ ฝืดๆหน่อย เนี่ยตัวเลขนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ซึ่งพอนะฮะตั้ง ISO เรียบร้อยปรับโหมด auto แล้วเราก็มาดู การทำงานภายในกันครับ เขาก็จะเป็นเข็มเนี่ยนะฮะ เนี่ยพอใช้ชัตเตอร์เร็วขึ้น F ก็จะกว้างขึ้นนะฮะ กว้างสุดได้ที่ 1.9 พอเราใช้ speed ต่ำลง F ก็จะต้องแคบลงเพื่อชดเชยกับสภาพให้มันได้สภาพแสงเท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ส่วน option การใช้งานกล้องเองก็ basic นะฮะเหมือนทั่วไปนะฮะเราจะคุมชัตเตอร์ด้วยวงแหวนข้างหน้าตัวนี้ มีตั้งแต่1/500 วิถึง1/4 วินาที แต่ถ้าจะมาที่ B เนี่ยจำเป็นต้องกดเดือยตรงนี้ทุกครั้งนะครับ กดเดือยตรงนี้ให้จมแล้วค่อยบิด เขาเป็นการ protect ว่าไม่ให้เราเผลอมา B โดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะ เราถึงจะใช้ชัตเตอร์ B ได้ ปึ๊บปลดออกจาก B นี้ไม่ต้องกดอะไรครับ บิดออกได้เลย นะตัวนี้ก็หน้าต่าง ISA ISO เนาะตัวนี้คือลูกบิดโหมด A Auto Auto รูรับแสงหรือว่ากล้องตัวนี้เป็น Full Manual ได้ครับ แม้จะไม่มีถ่าน กล้องก็เป็นกลไกล้วนนะ ใช้งานเป็น Full Manual ได้ คุม Shutter Speed เองและเลือกรูรับแสงเองได้เลย ตั้งแต่ 1.9 ถึง 16 นะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็น Self Timer เราจะปึ๊บขึ้นฟิล์มนะ ปรับ Shutter Speed ปรับ Aperture ให้เรียบร้อย พอพร้อมถ่ายปุ๊บ อย่าลืมปรับโฟกัสให้เรียบร้อยด้วย พอจะถ่ายเราก็โยกตัวก้านนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ activate โดยการลั่นปุ่มชัตเตอร์ ตัวราง Self Timer จะนับถอยหลังประมาณ 10 วินาทีครับ โอเคแชะแหละ ตัวนี้เป็น แท็บปรับโฟกัสนะครับ โดยที่ mark focus เขาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่ตรงกลางตังเลนอย่างนี้นะ มันจะอยู่ด้านข้างแบบนี้ โฟกัส Infinity มีระยะทางเมตรและฟุตนะครับ แล้วก็ใกล้สุดที่ได้ 80 เซน เป็นแบบนี้ ฮะ ตัวนี้ก็เป็นแป้นกรอฟิล์มนะครับ ใช้งานปกติ หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อกรอฟิล์มกลับเข้ากลับ ตัวนี้เป็น hot shoe ที่สามารถใส่แฟลชที่จะเป็นแบบว่าเป็น contact ไฟฟ้าอย่างนี้นะฮะ สั่งงานกับแฟลชให้ยิง หรือว่าจะใช้แฟลชที่มีแจ็คอย่างนี้ โดยการเสียบตรงนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกัน เลขนับเฟรมก็นะฮะจะ run ขึ้นไปเรื่อยๆปึ๊บ และเมื่อเราเปิดฝาหลัง เลขนับฟิล์มก็จะ reset กลับมาที่ S อัตโนมัติครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวมาตรฐานใส่พวกสายลั่นชัตเตอร์ได้เนาะ ตอนนี้ ตามชื่อรหัสเขานะครับว่าเขาเป็น Canonet QL QL ก็คือ Quick Load เพราะว่า ตัวนี้โหลดฟิล์มค่อนข้างง่ายนะ ใส่กลักฟิล์มไปทางซ้าย ปึ๊บ สับตัวนี้ลงมาแล้วก็ ปึ๊บกรอนิดนึงนะครับ กรอให้เนื้อฟิล์มมันตึงๆหน่อย โดยหมุนตามเข็มนาฬิกา นะฮะ แต่จับตัวนี้อย่าปล่อยนะเนี่ยให้มันมีแรงตึงนะ แล้วเราก็ดึงให้ปลายหางฟิล์มเนี่ยมาอยู่ในโซนสีส้มตรงนี้ไม่ขาดไม่เกินครับ จัดให้มันอยู่ตำแหน่งดีๆนะ แล้วก็ ปึ๊บ อีกนิดนึง ปั๊บนะประมาณนี้ครับโดยที่เราจะให้รูหนามเตยของตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยโดนไอ้หนามของกล้องตัวนี้เกาะไว้ด้วยนะครับ นี่ให้อยู่ประมาณนี้นะแล้วเราก็ค่อยๆปิดฝานะครับระวังฟิล์มมันดีด ปึ๊บนี่เอาตัวนี้ทับให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยปิดฝาหลังตัวใหญ่ ปั๊บนะแล้วพอโยกขึ้นฟิล์มปุ๊บเนี่ยสังเกตทุกครั้งที่เราโยกขึ้นฟิล์มหลังจากโหลดฟิล์มแล้วไอ้แป้นตัวนี้มันควรจะขยับตามการโยกขึ้นฟิล์มของเรานะครับเป็นการ confirm ว่าเนื้อฟิล์มมันเดินพร้อมใช้งานแล้ว ซึ่งกล้องตัวนี้เองเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้เป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าฟิล์มเดินถูกต้อง ไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้มันจะยึกยักยึกยักยึกยัก นะติ๊ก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 เนี่ย ซึ่งก็คือว่าถ้ากล้องทั่วไปเนี่ยเราจะอาศัยการมองตัวแป้นกรอฟิล์มใช่ไหมครับว่าหมุนตามไหมแต่เราก็มีตัวนี้เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งด้วยมองช่องหน้าต่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตัว QL19 มันจะขาดหน้าต่างตัวนี้ไปนะครับที่ ของ QL17 G3 เนี่ยมันจะมีหน้าต่างว่าถ้าเราโยกขึ้นชัตเตอร์แล้วเนี่ยมันจะมีแถบสีส้มขึ้นมาตรงนี้ด้วยให้เรารู้ว่าตอนนี้ชัตเตอร์มันชาร์จพร้อมยิงแล้ว ตัวนี้ก็ตัดลูกเล่นตัวนั้นออกไป นะฮะ ส่วนการใช้งานเนี่ยเมื่อใช้ไปเมื่อเราถ่ายไปเรื่อยๆแล้วฟิล์มหมดอาการมันคือมันโยกปุ๊บมันจะแข็งนะครับให้เราหยุดมืออย่าพยายามฝืน เราก็จะทำการกรอฟิล์มด้วยปุ่มตัวนี้เหมือนเดิมอยู่ข้างล่างกดให้จมนะครับแล้วก็ หมุนตัวนี้ตามเข็มนาฬิกา จนรู้สึกว่าเนื้อฟิล์มมันกลับเข้าไปในกลักหมดมันจะมีเสียงแครกแล้วก็มันจะเบามือนะอย่างนี้นะฮะเบาหวือเลยนี่ฟิล์มก็เข้าไปหมดแล้ว เราก็สามารถเปิดฝาเพื่อเอาฟิล์มออกไปส่งแบบล้างได้แล้วครับก็กล้อง2ตัวนี้นะครับเป็นงานซ่อมที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยโดยตัวนี้มีอาการว่าเข็มวัดแสงไม่ขยับเลยซึ่งพอเปิดเข้าไปเนี่ยปรากฏว่า มันเป็นงานที่เคยโดนซ่อมมาก่อนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือเข็มวัดแสงเขาเนี่ยเขาทำหักแล้วมันก็หล่นติดอยู่ในมิเตอร์ทำให้มิเตอร์เนี่ย มันไปขัดกลไกการขยับตัวทำให้มิเตอร์ไม่ขยับเลยเท่ากับว่าโหมด auto จะใช้งานไม่ได้ไปเลยนะฮะก็ผมก็เปิดเข้าไปกู้ตัวเข็มตัวนั้นขึ้นมาแล้วก็ทำการซ่อมเข็มให้กับสภาพเดิมนะครับแล้วก็จูนระบบ Rangefinder เช็คตัวระบบวัดแสงสายไฟแล้วพวกนี้จนตอนนี้กล้องทำงานสมบูรณ์เลยครับวัดแสงก็กลับมาทำงานได้นะฮะโฟกัสถูกระยะ ภาพซ้อนถูกต้องตามระยะการโฟกัสทุกอย่าง ส่วนตัวนี้เนี่ยมาในอาการของภายในช่องมองเนี่ยภาพมันล้มภาพไอตัว frame line กับตัวสเกล บอก ค่า F เนี่ยมันเอียงหายไปเลยเพราะว่าน่าจะหล่นกระแทกมานะครับจนว่ากระจกสะท้อนที่มันจะสะท้อนภาพพวกรายละเอียดเนี่ยให้มาอยู่ใน viewfinder เนี่ยมันหลุดออกจากตำแหน่งก็ต้องเปิดเข้าไปทำการติดให้เข้าที่แล้วก็ทำการจูนโฟกัสให้ตรงระยะด้วยครับโดยตัวนี้เนี่ยแผลหล่นมันจะอยู่แถวๆเนี้ยซึ่งมันก็ไปติดขัดการเดินของเลขนับฟิล์มด้วยก็ทำการดัดนะฮะทำการซ่อมแซมให้นับฟิล์มเนี่ยทั้งเดินหน้าและ reset กลับมาที่ตัว S Start เนี่ยทำงานสมบูรณ์แล้วนะฮะก็ฝาก Camera Cafe Service ด้วยนะครับใครมีกล้องฟิล์มระบบกลไกแนวนี้นะครับอาจจะเป็น Rangefinder เป็น TLR หรือว่าเป็น SLR ที่เป็นระบบ Mechanic หน่อยๆ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้าล้วนเป็น compact อย่างเงี้ยส่งมาให้ผมช่วยดูแลได้ครับ สามารถกู้ชีพเขากลับคืนมาให้ทำงานได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็จะดูแลเรื่องความสะอาดของช่องมองทำการจูน rangefinder ให้ตรงตามระยะการโฟกัสด้วยครับ สุดท้ายนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel Camera Cafe ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ